เกมดัง โรบล็อกซ์ เกมนี้สร้างจากเรื่องจริง ninety-nine Nights in the Forest เก้าสิบเก้า คืนในป่า ที่มีเด็ก สี่ คนได้หายตัวไปในป่า และไม่มีใครหาพวกเขาเจอ ว่ากันว่าหรือว่ามีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้หาเด็กๆเหล่านี้ไม่เจอ ในชีวิตจริง เด็กๆทั้ง สี่ คนอายุเพียง สิบสาม เก้า สี่ ขวบ และเด็กอีก สิบเอ็ด เดือนกำลังเดินทางขึ้นเครื่องบินไปกับแม่ แต่แล้วเครื่องบินกลับตกลงในป่า และผู้ใหญ่ทั้งลำชีวิตทั้งหมด เด็กๆทั้งสี่ต่างต้องเอาตัวรอดในป่ากันเพียงลำพัง พวกเขาหาผลไม้ในป่ากิน ตกปลากินดิบๆ เพื่อที่จะได้เอาชีวิตรอด ในขณะที่ทีมค้นหามีทหารเป็นสิบสิบนาย ชาวพื้นเมืองอีกเป็นสิบสิบคน ช่วยกันตามหาเราเด็กๆ แต่หาไม่เจอ เพราะพวกเขามีความเชื่อกันอยู่ว่า ในป่าอาจมีภูตพรายที่พรางไม่ให้พวกเขาหาเด็กๆเจอ และภูตพรายเหล่านี้ก็เล่ากันว่า อันตรายต่อคนมาก จนเหล่าชาวบ้านตัดสินใจทำพิธีกรรมในวันที่ สี่สิบ หลังจากที่เครื่องบินตก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้ได้เจอเด็กๆ และปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นจริงวันหลังจากนั้น ในที่สุดทีมค้นหาก็หาเด็กๆทั้ง สี่ คนจนเจอ เราเด็กๆสู้ผอมกันมาก แต่ก็ปลอดภัยดี เรื่องราวที่ได้เล่ามานี้ก็อ้างอิงจากสารคดีเรื่อง The Lost Children ใน Netflix ถ้าใครอยากฟังรายละเอียดสามารถไปฟังย้อนหลังกันได้นะ เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ และเรื่องราวเหล่านี้เลยถูกสร้างเป็นเกม ninety-nine Nights in the Forest เก้าสิบเก้า คืนในป่า หนึ่งในเกมเอาชีวิตรอดที่ดังที่สุดใน โรบล็อกซ์ ในตอนนี้ เคยเล่นกันหรือยัง แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติกันไหม คลิปหน้าอยากให้เล่าเนื้อเรื่องเกมไหนกันต่อ คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ